ด่วนอนุมัติหมายจับลุงพล ล่าสุดวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายงานข่าวแจ้งว่าศาลจังหวัดมุกดาหารได้อนุมัติหมายจับนายชัยพลวิภาหรือลุงพลผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เลขหมายจับที่ ห้าสิบสามทับสองห้าหกสี่ ลงวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในสามข้อหาคือพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควรทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนโดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตายและการกระทำใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปสำหรับหลักฐานในการออกหมายจับในครั้งนี้คือหลักฐานบริเวณจุดพบศพได้แก่กางเกงรองเท้าและเส้นขนจำนวนสามเส้นที่ตรวจ ดี เอ็น เอ จนสามารถระบุได้แล้วว่าเป็นของใครรวมถึงเส้นผมของน้องชมพู่ที่ถูกสับสามสิบหกเส้นและคำให้การของพยานแวดล้อมทั้งหมดผลการตรวจพิสูจน์หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ชี้ชัดว่ามีความเชื่อมโยงกับลุงพลอย่างไรก็ตามพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผบตรจะแถลงรายละเอียดพฤติการทางคดีอีกครั้งในวันที่สองมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ